งานในบ้านเฮาทำบ่ได้เลย เฮาต้องฝืน ต้องเกาะเอาเจ้า เกาะ ก้อยเกาะผนัง ค่ะ ก้อยเกาะ เกาะ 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 เกาะไป
ค่ะ
ก่อน
พี่ต่ายคะ เป็นอะไรมาคะ
กำแรกนี่คืออาก๋านเริ่มแรกของเจ้านี่ มือเจ้าสั่น เจ้านั่งเย็บผ้าอยู่ดี มันจะลุกขึ้นปุ๊บอี้นะ หมุนนะเจ้า หมุนติ้ว ติ้ว ติ้วเลย
พี่ต่ายมีอาชีพก็คือต้องเย็บผ้าแล้วมันมีอุปสรรคต่อการทำงานของเรายังไงบ้างคะ
ใช่ คือมันทรงตั๋วบ่ได้เลยเจ้า ยอมรับว่ามันทรงตั๋วบ่ได้ คือก๋านนั่งของเจ้าน่ะ มันจะโคลงเคลง มันโหวงเหวงอะเจ้า มันเพิ่งบอกมาถึงว่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเย็บผ้าไม่ได้ด้วยเลย
บ่ได้เลยเจ้า คือหยุดเลยเนี่ยหยุด
ค่ะ
แต่มากิ๋นตั๋วเนี้ยเริ่มได้ฮับของวันตี้ 23 ตุลาตี้ผ่านมาเนี่ยเจ้า กิ๋นคืนนั้นเลยเจ้า เจ๊าวันตี้ 24 รู้สึกว่าสมองมันโล่งไปเลย คืนตี้ 24 กิ๋นแหมเม็ดนึ่ง มาเจ๊าวันตี้ 25 ลุกมานั่งปุ๊บ เออ บ่มึนแล้วเฮ้ย เนาะ บ่มึนเลย
ค่ะ
ก็เลยลุกเตียวไปเลย บ่เกาะเลยเจ้า
ค่ะ
อยากหื้อบำรุงตั๋วเองอะเจ้า ก่อนตี้มันจะสายเกินไป เกิดเฮาเป๋นหยังขึ้นมาเนี่ย สุขภาพเฮาต้องสำคัญตี้สุด เจ้า เพราะอั้นจากคนตี้อยู่รอบข้างเฮาจะต้องมาดูแลเฮา ตัดสินใจ๋เลย โทรสั่งเลยเจ้า เจ้าการันตีได้เลยเจ้าว่ายูคอร์นี่ดีแต๊ๆ เจ้า
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอป่าซางค่ะ จังหวัดลำพูน และวันนี้นะคะ ชิวได้รับเกียรตินะคะ จากลูกค้า เป็นลูกค้าใหม่ค่ะ เพิ่งทานตัวบาลานซ์ยูคอร์นะคะ ไปได้แค่ 3 วันเองค่ะ แต่ลูกค้าบอกว่าอาการดีขึ้นมากๆนะคะ จากที่ลูกค้าเป็นมาหลายเดือนมากๆนะคะ จากอาการของบ้านหมุน เดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะว่า ก่อนหน้านี้นะคะ อาการของลูกค้านะคะ หนักอย่างไรบ้าง และเมื่อทานตัวบาลานซ์ยูคอร์นะคะ ดีขึ้นอย่างไรบ้าง เราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้า
ชื่อคุณพี่อะไรคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อ สวัสดีเจ้า พอดีเจ้าขออู้ภาษาเมืองนะเจ้าเนาะ
ได้จ้า
อันเจ้าจื้อพันนิกา ปินตาเปียเจ้า จื้อเล่นจื้อต่ายเจ้า
ค่ะ
อายุต๋อนนี้ได้ 49 ปี๋แล้วเจ้า
ค่ะ ก่อน พี่ต่ายคะ เป็นอะไรมาคะ
กำแรกนี่คืออาก๋านเริ่มแรกของเจ้านี่ เจ้านั่งเย็บผ้าตลอดเวลาเนาะ เจ้าจะนั่งจักรทั้งสองหลัง
ค่ะ
คือมีจักรเย็บและจักรโพ้ง
ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆ มีวันนึ่ง มือเจ้าสั่น แล้วก็ตกแหมประมาณกรกฎาตี้ผ่านมานะเจ้า เจ้านั่งเย็บผ้าอยู่ดี มันจะลุกขึ้นปุ๊บอี้นะ หมุนนะเจ้า หมุนติ้ว ติ้ว ติ้วเลย
ก็แสดงว่าเพิ่งเกิดไม่นาน เพิ่งเมื่อเดือนกรกฎาที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ เจ้า เจ้า แล้วหลังจากนั้นก็คือ สิงหา กรกฎา สิงหานี่ประจ๋ำเดือนเจ้าหมดไปเลย กันยาประจ๋ำเดือนเจ้าก็หมดไปเลย คือปกติมันจะมาทุกๆ เดือน แต่มันหยุดไปแล้ว 2 เดือน
ค่ะ
แล้วมันจะประกอบกับก๋านตี้เฮาปรับเปลี่ยนฮอร์โมน เฮาก็ยังบ่ฮู้นะเจ้า คือมันร่างก๋ายเฮาแปรปรวนหมดแล้วเจ้า ในร่างก๋ายยอมรับว่าร่างก๋ายเฮาแปรปรวนหมด
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว ตุลานี่เริ่มมาวันที่ 1 เลย เดี๋ยวภาพวันที่
อืม
1 ตุลาที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเนี่ย
ค่ะ
คือมันก๋านเตียวของเจ้านะเจ้า คือมันเตียวแบบจ๊าๆนะเจ้า แบบเนี่ยก้อยๆ เตียวไปเตียวไป
อืม
แล้วก็จะลุกนี่ก็คือมันลุก ลุก ลุกแล้วมันมึนนะเจ้า มึนตื้ออยู่ตี้เก่าเนาะเจ้าเนาะ
อืม แล้วตอนนั้นมีวิธีการแก้ไงคะ
มึนตื้ออยู่ตี้เก่า ก็คือพยายาม เฮาต้องลุกหื้อได้ กับอันเฮาทำกิจกรรมหรือว่าทำงานในบ้าน
อา
เฮาถ้าทำบ่ได้เลย เฮาต้องฝืน
ค่ะ
ต้องเกาะเอาเจ้า เกาะ ก้อยเกาะ
อะฮะ
ผนัง ก้อยเกาะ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 ไป
ค่ะ ค่ะ
เจ้า ถึงจะ แล้วก็ถ้าบ่ไหวแต๊ๆ ก็คือต้องนั่งหีกำนึ่ง
อืม
เจ้า นั่งหีกำนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วก็ แล้วมันจะมีช่วงหั้นช่วงนึ่งคือต้องนั่งปุ๊บ แล้วหัวต้องลงหมอนปั๊บเลยเจ้า
อ๋อคือ
คือมันมึนตื้ออยู่หั้นอยู่แล้ว มันต้องนอน
ค่ะ
ปุ๊บ ถ้านอนสัก 5 หรือ 10 นาทีนี่ก็ดีอะเจ้า ต้องลุกมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มตั้งตั๋ว แล้วก็ก้อยๆ ลุก แล้วก็เตียวเตียวออกไป
ค่ะ
แล้วก็ก้อยไปเยียะอันนั้นอันนี้ในบ้านเนี่ยเจ้า
ค่ะ
ก็ตึงวันนี้ก็คือพยายามทำอย่างตี้รอบๆ บ้านนะเจ้า
ค่ะแล้วพี่ต่ายบอกว่าพี่ต่ายมีอาชีพก็คือต้องเย็บผ้าแล้วมันมีอุปสรรคต่อการทำงานของเรายังไงบ้างคะ
ใช่ คือมันทรงตั๋วบ่ได้เลยเจ้า ยอมรับว่ามันทรงตั๋วบ่ได้ คือก๋านนั่งของเจ้าน่ะ
อะฮะ
มันจะโคลงเคลง มันโหวงเหวงอะเจ้า มันเพิ่งบอกมาถึงว่ามัน
เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเย็บผ้าไม่ได้ด้วยเลยสิ
บ่ได้เลยเจ้า คือหยุดเลยเนี่ย หยุดได้เป๋นเกือบ 20 กว่าวันได้มาแล้วเจ้า หยุดมาเลยหยุดเลย
อืม สภาพจิตใจตอนนั้นเป็นยังไงคะพี่ต่าย
ปี้ต่ายคือว่าปี้ต่ายบ่ไหวแน่ <laughs> คือปี้ต่ายคือยอมรับว่าตั๋วเก่านี่จะบ่ไหวแน่อะเจ้า
ค่ะ
แต่เฮาต้องเซาะอะหยังสักอย่างนึ่งตี้มาจ้วยร่างก๋ายเฮาอะเจ้า หื้อมันดีขึ้น
อืม
ถ้าเฮาอยู่ในสภาพนี้
ค่ะ
เฮาต้องโก้น หรือว่าเฮาต้องล้ม
อืม
ถ้าเกิดเฮาเป๋นหยังไปอะ
ค่ะ
ละไหนจะลูก ไหนจะสามีไหนจะคนในครอบครัวตี้เฮาอยู่ตวยอะ
อืม
เปิ้นจะต้องมาเป๋นภาระดูแลเฮาแหมอะเจ้า
ค่ะใช่
เฮาก็เลยกึ๊ดยาวเลยว่า เออ แล้วมีใจ๋ใค่เปิดโทรศัพท์ดูอะเจ้า
ค่ะ
เปิดดูเลย และอ่านเลย อ่านใน Google ค้นหาใน Google อาการมึนงง เวียนหัว
อืม
มีวิธีแก้อย่างไร เปิดปุ๊บ กดเข้าไปผ่อเปิ้นว่ามีคนที่มีอาการแบบนี้คือทานแบบไอ้ตั๋วเนี้ยค่ะ ตั๋วเนี้ย
ค่ะ บาลานซ์ยูคอร์
เจ้า บาลานซ์ยูคอร์นะเจ้า
จ้ะ พี่ต่ายชิวถามนิดนึงว่า พี่ต่ายทำไมถึงไม่ไปหาหมอเลยอะคะตอนแรก
มันคือไปมาหลายเตื้อแล้วเจ้าก็ได้ยา
อ๋อก็ไปมีการไปมา
ใช่ คืออาการมือสั่นเนี่ยเจ้า กำแรกเปิ้นนึกว่าเป๋นกะหยังก็เปิ้นฮ้องว่าโรคพาร์กินสันแต่มันบ่ใจ้เจ้า
พาร์กินสัน
เจาะเลือดก็บ่ใจ้ ไขมันก็บ่ใจ้ คือ
ค่ะ
ตี้ล่าสุดตี้จะไปตรวจวันพุธนี่คือเจาะเลือดนี่คือหาไทรอยด์
ค่ะ
ใช่ วันตี้ 27 เนี่ยเจ้า แล้วก็ไปฟังผลวันตี้ 2 พฤศจิกาอีกครั้งนึ่ง
ค่ะ
คือไปตรวจละครั้งนึ่งแล้ว แต่มันก้ำกึ่งกั๋น มันบ่ใจ้
ค่ะ
คุณหมอบ่มั่นใจ๋เลยขอไปตรวจอีกครั้งเนี่ยเจ้า แต่มากิ๋นตั๋วเนี้ยเริ่มได้ฮับของวันตี้
ค่ะ
23 ตุลาตี้ผ่านมาเนี่ยเจ้า กิ๋นคืนนั้นเลยเจ้า
ค่ะ ค่ะ
กิ๋นคืนนั้น 1 เม็ด ตกมาเจ๊ามา ตกวันตี้เจ๊าวันตี้ 24 ฮู้สึกว่าสมองมันโล่งไปเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันโล่ง
ความรู้สึกคือ
มันโล่ง
ความรู้สึกแรกคือสมองโล่งปลอดโปร่ง
ข้างบน ใช่ เจ้า
อ่ะแล้วความรู้สึกต่อมาคืออะไรคะพี่ต่าย
คือมัน ปี้จะนั่งได้เลยอะนั่งคือลุกขึ้นนั่งแบบ
อืมคือ ไม่ต้องโคลงเคลง
ใช่ แล้วก็วันที่24คืนที่24กินเนี่ยเม็ดนึง
อืม
ตกเมื่อเช้าวันที่25ลุกมานั่งปุ๊บ โอ้มามึนแล้วเฮ้ยเนาะมามึนเลย
อื มค่ะ
ก็เลยลุกเตวไปเลยบะเกาะเลยเจ้า
ค่ะ
ก็เลยทำอย่างที่รอบบ้านได้สบายเลย
อ่าค่ะ
เจ้า
ค่ะก็คือไม่ต้องเกาะแล้วก็คือสบายสบายมากเลยตอนนี้
เจ้า
นะคะสภาพจิตใจเป็นยังไงตอนนี้คะ
ก็ดีขึ้นจะนักเจ้า
อ่าเพียงแค่ไม่กี่วันนะคะก็จะทานต่อแน่นอน
เจ้า แน่นอนเจ้า
นะคะตอนที่พี่ตรวจที่ผ่านมาก็คือความดันปกติใช่ไหมคะ
ความดันปกติดีเจ้า
อยากให้พี่ต่ายนะคะ ช่วยแนะนำกับคนที่เขามีอาการเดียวกันกับพี่ต่ายเลยนะคะ แล้วเขาอาจจะยังหาทางออกไม่เจอ อาจจะมีอาการบ้านหมุนเหมือนกับพี่ต่าย ให้ฝากเป็นภาษาเหนือเลย ภาษาเหนือแต๊ะๆเลยเจ้านะคะ ให้กับคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่เจ้า
คืออยากให้บำรุงตัวเองอะเจ้าก่อนที่มันจะสายเกินไปเกิดเฮาเป็นอย่างขึ้นมาเนี่ยวันหน้าถ้าเฮามีอายุนักนะเจ้าเนาะสุขภาพเฮาต้องสำคัญที่สุดเพราะอันจากคนที่อยู่รอบข้างเฮาจะต้องมาดูแลเฮาถ้าเฮาเป็นอย่างมาน้อยๆเนี่ยอย่างเจ้าเนี่ยเจ้าเจอมาละแบบหนักสุดคือตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเกือบจะเดือนละ คือมันไม่ไหวคือตัดสินใจเลย โทรสั่งเลยเจ้าแล้วก็ได้ของมาแล้วพอดีกินแล้วมันคือมันทำให้เฮาดีขึ้นอะเจ้า
อืม จ้ะ
เจ้าการันตีได้เลยเจ้าว่ายูคอนี่ดีแต๊ๆเจ้า
เรื่องราคาเป็นยังไงคะพี่ต่ายเรื่องราคาทำไมถึงแบบเอ๊ะมันราคาสูงไปไหมหรืออะไรยังไงตอนแรกพี่ต่ายคิด
กำแรกปี้คิดว่าเอ๊ะมันก็มาแปลงนะเจ้าแต่กับสุขภาพเฮาหาได้นักกว่านั้นเนี่ยเจ้า
อื
เจ้า
โอเคนะคะก็คือว่าอย่างที่ชิวเคยบอกนะคะทุกๆคนนะคะว่าต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักจะถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ เหมือนกับเคสนะคะของพี่ต่ายนะคะ ที่ตอนนี้เพิ่งกินไปได้แค่ 3 วันเองนะคะร่างกาย สิ่งที่เขาเคยเป็นมาตลอดทั้งเดือนนะตั้งแต่กรกฎาแล้วตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นมาแล้วนะคะเต็ม 10 คะแนนพี่ต่ายให้บาลานซ์ยูคอร์กี่คะแนนดีคะ
คือเต็ม10เลยเจ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ ก็ขอบคุณพี่ต่ายมากเลยนะคะที่ให้บาลานซ์ยูคอร์ได้ดูแลสุขภาพ วันนี้ชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอร์นะคะ มาดูแลสุขภาพพี่ต่ายอย่างต่อเนื่องอันนี้มอบให้เลยนะพี่ต่ายขอบคุณนะคะ
เจ้า
นะคะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วก็จะมีเคสดีๆแบบนี้นะคะ แบบพี่ต่ายนะคะ มาให้ชมกันอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่เพจของบาลานซ์แบรนด์นะคะก็สามารถสั่งซื้อตัวบาลานซ์ยูคอร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าบาลานซ์ยูคอร์ของเรานะคะ สามารถดูแลอาการอักเสบภายในร่างกาย แล้วก็มีสารสกัดนะคะ จากสมุนไพรเข้มข้น 13 ชนิดเลยนะคะ วันนี้ชิวและพี่ต่ายนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ